1 สิงหาคมก็คือวันนี้นะคะดีเดย์ในการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรับดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ทางรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าตั้งแต่ 8 โมงเช้านะ เอาแค่ชั่วโมงแรกก็พอ 8 โมงถึง
ครับ
9 โมงเนี่ยคนไปลงทะเบียนแล้วเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตัวเลขที่มีอยู่ในระบบเนี่ย2,300,000 คนแล้ว
อืม
รวดเร็วมาก วันแรกนี่คาดการณ์บอกว่าน่าจะมีคนลงทะเบียนประมาณ 5 ล้านคนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด 50 ล้าน
ครับ
นะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เปิดช่วงแรกนี้ก็จะเป็นส่วนของคนที่จะลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟน
อืม
ใช่ไหม แต่ว่าลงทะเบียนเนี่ยลงตอนไหนก็ได้เพราะว่าผ่านแอปพลิเคชันก็คือลงได้
ครับ
24 ชั่วโมงยาวไปจากวันนี้จนถึง 15 กันยายนนะคะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่ต้องร้อนใจไป เพราะว่าเขาให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ 16 กันยาถึง 15 ตุลาคม
ยังมีเวลา
แล้วแต่ไปลงตรงไหนต้องไปที่ธนาคารไหมหรือจะไปตรงเคาน์เตอร์อะไร
ครับ
เดี๋ยวเขาจะแถลงรายละเอียดมาอีกทีนึงนะคะ ก็ต้อง ส่วนวันเนี้ยของคนที่มีสมาร์ทโฟนก็คือดาวน์โหลดแอปทางรัฐนะคะได้ทั้งทาง App Store กับ Google Play ดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนสมัครสมาชิก จากนั้นก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งจะต้องสแกนใบหน้าด้วยนะแล้วก็จะต้องมีบัตรประชาชนอยู่ในมือ
อืม
เพราะว่านอกจากจะต้องใส่เลขประจำตัวประชาชนของตัวเอง 13 หลัก ยังต้องใส่เลขหลังบัตรด้วย
ครับ ฮะ
นะคะ แล้วก็สแกนใบหน้าด้วยไอ้ตรงนี้แหละที่เห็นบอกว่าหมุนติวติวติวติดขัดกันไม่ผ่านกันสักที แต่ถ้าใครก็ตามไม่ผ่านในขั้นตอนสแกนใบหน้าไปขอรับความช่วยเหลือยืนยันตัวตนที่จุดบริการอื่นๆได้อีก 5 ช่องทาง ก็คือตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือทางแอปพลิเคชันดีโดป้าหรือทางตู้บุญเติม ไปไปรษณีย์ไทยทุกสาขาก็ได้ หรือเยอะที่สุด อันนี้น่าจะเยอะที่สุดจริงเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ
ครับ
7-Eleven
ครับนี่นะฮะก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เว็บไซต์
นะคะ
digitalwallet.go.th นะครับหรือว่าเว็บไซต์กระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาล.thai
ค่ะ
สายด่วน 1111 14 ตัวนะครับตลอด 24 ชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดู เขาเรียกว่าเป็นเสียงสะท้อนแล้วกันจากชาวบ้านในแต่ละภูมิภาคของบ้านเรานะครับหลายคนก็อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้แล้วอยากจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตตามนโยบายของรัฐบาลจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าในยุคนี้เนี่ยในช่วงนี้นะเศรษฐกิจเงินเนี่ยมันฝืดเคืองเหลือเกิน
อืม ค่ะ
นะฮะให้ดูที่แรกคือเชียงใหม่นะครับตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาบรรยากาศที่ตลาดสิริวัฒนาในตัวเมืองเชียงใหม่หลายคนโหลดแอปทางรัฐ เอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่พอ 8 โมงเช้ากดปั๊บพร้อมกันนี่ฮะแอปไม่ล่ม
ค่ะ
ระบบไม่ล่มแต่หมุนติ้ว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 แบบนี้
อืม ค่ะ
นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มท้อใจเนื่องจากว่าเปิดหน้าจอนี้นานค้างเป็นชั่วโมง
อือหือ ปล่อยให้มันหมุนไป
มือถือมันก็ร้อนฮะ
<laughs> แบตจะหมดเอา
ไม่ไหวครับไม่สามารถเข้าระบบได้นะครับหลายคนเนี่ยเห็นบอกว่า เครื่องค้างไปเลยก็มี
อือฮึ
เลยทำให้ไม่สามารถสมัครได้ในเช้าวันนี้เดี๋ยวจะไปสมัครตามหลังกันหลังจากนี้นี่คือที่เชียงใหม่นะฮะเฉพาะตลาดสิริวัฒนานะผู้สื่อข่าวไปเก็บบรรยากาศมา
โอ้โฮ อ๋อบางคนบอกโทรศัพท์โดนล็อกหน้าจอไปก็มีส่วนพิษณุโลกค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะคือเขาบอกว่ามีหลายคนเลยคิดว่าลงแต่เช้าเลยแล้วกัน8โมง
ครับ
นะคะจะได้ เผื่อไวกว่าอะไรอย่างนี้ก็
ลงก่อนได้ก่อนประมาณนั้นใช่ไหม
เผื่อไว้นะคะแต่ก็เกิดอาการหน่วงของ
อุ้ย
โปรแกรมเป็นช่วงๆ
เป็นอีกแล้ว
เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยเหมือนกันบางคนก็คือหน้าจอตัวอักษรเลยหายไปเลยเหลือแต่จอขาวๆแต่ที่เป็นปัญหาหนักมากคือขั้นตอนเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนนะคะการลงทะเบียนบอกมันเข้ายากจังเลยอ่ะคนที่พิษณุโลกเขาก็สะท้อนมาแบบนี้นี่ไม่สามารถเชื่อมต่อบริการได้ในขณะนี้
ครับ ครับ ที่จริงปัญหามันก็ยังมีแตกย่อยมากกว่านี้แต่ให้ดูแค่เรื่องลงทะเบียนก่อนนะฮะดูที่โคราชบ้างโคราชนี่เจาะเฉพาะกลุ่มเลย
ค่ะ อือหือ
กลุ่มบรรดาหมอเพลงโคราชครับวันนี้ไปรวมตัวกันบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นี่ลานท้าวยโมนะครับคุณผู้ชมครับนั่งจับกลุ่มกันช่วยกัน ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ในทางรัฐครับคำถามก็คือไปรวมตัวกันตั้งแต่ก่อน8
ค่ะ อือหือ
โมงเช้าพอ8 โมงปั๊บเปิดลงทะเบียนปุ๊บ
ล่ม
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยฮะก็บอกพยายามกดหลายครั้งถึงจะสามารถยืนยันสิทธิ์ได้
ค่ะ อืม
ที่นี่ทำได้นะครับหมอเพลงโคราชครับคุณผู้ชมฮะอย่างคุณอ้อมใจหมอเพลงโคราชวัย44 ปีเนี่ยบอกพยายามลงทะเบียนตั้งแต่8 โมงวันนี้ก็เจอปัญหาล่มทำให้ไม่สามารถยืนยันรับสิทธิ์ได้ลงอยู่3 ครั้งจึงสามารถทำสำเร็จ
ค่ะ
รอรับเงิน 10,000 บาทแล้วนะครับอันนี้ที่โคราชครับ
อือหือส่วนที่บุรีรัมย์นี่มีบรรยากาศจากตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะคะที่ลงทะเบียนกันตั้งแต่8 โมงเหมือนกันแต่แต่ละคนนี่เขาบอกว่าที่ลงผ่านที่ชูให้แล้วยิ้มแป้นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่า
อันนี้ ลงได้ใช่ไหม
4-5 รอบ
ก็คือได้
<laughs> แต่ก็ได้แต่ก็ต้อง 4-5 รอบแล้วก็มีเสียงบ่นสะท้อนมาให้ได้ฟังบอกว่าทำไมไม่ใช้แอปเดิมล่ะที่เขาใช้กันคุ้นชินแล้วก็คือเป๋าตังทำไมไม่เพิ่มเมนูขึ้นมา
ใช
อะไรอย่างนี้ทำไม
่เพิ่มฟังก์ชันเลยการลงทะเบียนในแอปเป๋าตังเลยไหมเพราะว่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายคนเฒ่าคนแก่เขาเคยใช้ไง
เขา ก็ใช้ตอนอะไรนะที่ตอนนั้นก็มีแจกเงินตอนโควิดอ่ะ
นั่นแหละ
ก็ชินแล้วบอกทำไมต้องไปเปลี่ยนแอปอีกไม่น่าทำให้ยุ่งยากเลยผู้สูงอายุส่วนใหญ่พอ
ครับ
ไม่คุ้นก็ทำไม่เป็นก็ต้องรอลูกหลานมาลงทะเบียนให้
ใช่ครับทีมข่าว Workpoint ไปสำรวจในย่านปทุมกันบ้างคุณผู้ชมฮะไปตลาดในปทุมธานีเนี่ยแม่ค้าในตลาดบอกว่าก็ติดตั้ง
ค่ะ
แอปทางรัฐตั้งแต่เมื่อคืนและพอ8 โมงก็เริ่มลงมือครับในการลงทะเบียนปรากฏว่าผ่านไป3
ค่ะ
ชั่วโมงกว่าๆยังลงไม่ได้
อือหือ
ในปทุมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรทำไมมันหมุนติ้ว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 อยู่นั่นแหละ
อืม
กลัวจะลงทะเบียนไม่ทันเหมือนกับคนอื่นๆยิ่งในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยคงต้องพึ่งเทวดาให้มันช่วยให้แอปไม่หมุนติ้วแบบนี้
<laughs>
<laughs> อยากจะฝากบอกรัฐบาลว่าอยากให้ทำอะไรที่มันสะดวกสบายง่ายกว่านี้หน่อยเพราะยังมีอีกหลายคนที่ตอนนี้ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้เหมือนป้านี่แหละ
อืม ค่ะ
ได้แต่โหลด มันทำไม่ได้เพราะมันหมุนไม่ออกอ่ะ
ได้แต่โหลด มันหมุนอยู่นั่นแหละ
จ้ะ
หมุนติ้วติ้วติ้ว
เน็ตมันล่มด้วยล่มตลอดเลย3-4 รอบแล้ว
เออ
ไม่ได้สักที
จากเว็บจากแอปทางรัฐเป็นทางล่มแล้ว
จ้ะ
อืมเครียดไหมเนี่ยจะกลัวจะไม่ได้ไหม
ก็เครียดเหมือนกันก็อยากได้เนาะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อืมอืม
ลำบากก็อยากได้กันทุกคน
อืมแล้วถ้าไม่ได้ทำไงเนี่ย
แล้วแต่ที่
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะก็ส่วนใหญ่พอทำได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ท้ายที่สุดพอมันไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะลงทะเบียนชนกันได้เยอะมันก็ดีขึ้นนะฮะระบบนะ
ค่ะ นราธิวาสนี่ก็ มีบรรยากาศจากตรงธนาคารออมสินสาขาตักใบมาน่ารักมากเลยอ่ะสาขาเนี้ยเจ้าหน้าที่เขามาเตรียมโต๊ะเอาไว้ช่วยสำหรับชาวบ้านที่ต้องการมาลงทะเบียนคือเผื่อว่ามีคนที่เขาจะลงทะเบียนผ่านระบบมือถือผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละแล้วแบบไม่ผ่านหรือไม่เข้าใจอะไรขั้นตอนไหนยังไงก็ไปหาเจ้าหน้าที่ได้เขาตั้งโต๊ะรอเอาไว้ให้แต่เขาบอกว่าก็คนมาน้อยนะอาจจะลงได้สำเร็จผ่านสมาร์ทโฟนลงเองแต่เนี่ยตรงโต๊ะที่ออมสินเขาตั้งไว้
ครับ
ก็มีคนมาขอให้ช่วยเหมือนกัน
ครับตัดสลับไปดูที่ทำเนียบรัฐบาลหน่อยนะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเปิดรับลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐ ว่าเมื่อคืนนี้นะครับก็มีการพูดคุยกับรองนายกและก็รัฐมนตรีคลังไปแล้วคุณพิชัยนะฮะชุนหวชิระ คุยกันจนดึกจนดื่นเลยในเรื่องนี้แล้วก็กำชับให้ดูแลเรื่องระบบให้ดีนะฮะนี่คือกำชับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยเปิดแล้วนะเงินดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
10,000 บาทนะครับเช้านี้ตัวเองก็โพสต์ข้อความสื่อสารให้ประชาชนใจเย็นๆค่อยๆทยอยกันลงทะเบียนแล้วมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาที่วันแรกเนี่ยอาจจะมีความขลุกขลักบ้างแต่ทางเราเนี่ยก็จะทำให้มันดีที่สุดก่อนหน้านี้คุณเศรษฐามีการโพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ
X Twitter เก่านะฮะว่าวันนี้เนี่ยเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์วันแรกอาจจะเข้าแอปพลิเคชันพร้อมกันหลายล้านคน ท่านสามารถทยอยลงทะเบียนและยืนยันรับสิทธิ์ได้จนถึง 15 กันยายน
ค่ะ
ใครคุณสมบัติครบได้รับสิทธิ์แน่นอนทำไม่เป็นติดขัดปัญหาก็โทร14ตัวได้เลย
1111 นะคะ
ใช่ครับ
ส่วนรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะก็บอกอย่างนี้ว่าตั้งแต่ 8 โมงนะคะได้ข้อมูลอัปเดตตอน 9 โมงเนี่ยมีประชาชนขอรับสิทธิ์และผ่านกระบวนการแล้ว 2,300,000 คนนะคะก็บอกว่าที่มันเจอปัญหาหมุนติ้วๆหน่วงค้างก็เป็นเพราะว่าคนเข้าไปพร้อมกันเยอะมากก็อาจจะต้องรอคิวนานถ้าเกิดว่ามันค้างอ่ะมันหมุนหมุนหมุนเป็นชั่วโมงขนาดนั้นน่ะ
ครับ
ท่านบอกไม่ต้องรอนะ ให้ลบแอปพลิเคชันออกแล้วดาวน์โหลดใหม่ไปเลย
อ๋อโหลดใหม่เหรออ๋อนี่เทคนิคนะฮะ
ให้ ใช่ลบแล้วโหลดใหม่เลยค่ะ
มีประชาชนขอรับสิทธิ์แล้วก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนการขอรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย 2.3 ล้านคน นะครับค่อนข้างรวดเร็วนะครับมีคนเข้าสู่ระบบเนี่ยค่อนข้างเยอะก็แน่นอนครับเป็นเรื่องปกติในช่วงต้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีอะไรขลุกขลักบ้างนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขน่าจะ
ไม่ต้องใจร้อนค่อยๆทยอยกันไปนะคะยังไงก็มีเวลาถึง15 กันยาค่ะ
ครับ